สมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพเครือข่ายสุขภาพ และผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทย ปี 2566 เพื่อดูแลหญิงตั้งครรภ์และส่งเสริมพัฒนาการเด็กไทย ในพื้นที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข ซึ่งได้รับเกียรติจากนางสุภาพร การกวินพงศ์ นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขพร้อมคณะ มาเยี่ยมติดตามการดำเนินงานในวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การทำของเล่นพื้นบ้าน การตรวจวัดสายตาให้กับเด็ก การส่งเสริมและการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม เช่น การทำตุงใย โคมไฟล้านนา ร่มกระดาษสา เป็นต้น การเล่านิทานพื้นบ้าน อุ๊ยสอนหลาน เสริมสร้างพัฒนาการเด็ก การส่งเสริมโภชนาการและทันตสุขภาพ การแสดงสินค้าผลผลิตเกษตรอินทรีย์ การคัดกรองสุขภาพผ่านสมาร์ทอสม.และการแสดงอังกะลุงของเครือข่ายชมรมผู้สูงอายุตำบลร้องวัวแดง โดยมี นายแพทย์จตุชัย มณีรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ แพทย์หญิงวารุณี มณีรัตน์ ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดเชียงใหม่ นางพัชราการ คงทวีพันธ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ นายภิญโญ พัวศรีพันธ์ นายอำเภอสันกำแพง นายแพทย์ธนิต บรรสบผล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสันกำแพง นายนิรันดร บุญเกิด สาธารณสุขอำเภอสันกำแพง และเครือข่ายสุขภาพอำเภอสันกำแพง ให้การต้อนรับ การดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทย ปี 2566 ได้ดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาพทุกภาคส่วน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้สูงอายุในชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการดูแลหญิงตั้งครรภ์และส่งเสริมพัฒนาการเด็กเล็กในชุมชน 2. เพื่อให้เด็กเล็กในศูนย์เด็กเล็กในชุมชน ได้รับการคัดกรองพัฒนาการ และส่งเสริมให้มีพัฒนาการสมวัย ด้านกาย จิต สังคม อย่างเหมาะสม โดยใช้ศักยภาพเครือข่ายของผู้สูงอายุในชุมชน 3. เพื่อให้เด็กในชุมชนที่มีพัฒนาการไม่สมวัย ได้รับการกระตุ้น แก้ไข และส่งต่ออย่างถูกต้องเหมาะสม เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีประสิทธิภาพต่อไป นายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข และคณะ ได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง หมู่ที่ 9 บ้านม่วงม้าใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งมอบสิ่งของที่ระลึก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้แก่เด็กและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในตำบลร้องวัวแดง เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่สมวัย และสุขภาพดี หลังจากได้รับการติดตามจากสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข ทางอำเภอสันกำแพงได้ดำเนินการติดตามการดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่อง ทั้งในหญิงตั้งครรภ์ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น การตรวจการตั้งครรภ์ รวมถึงการให้ความรู้ในเรื่องของการฝากครรภ์ การค้นหา ติดตาม การช่วยเหลือหญิงตั้งครรภ์ในแต่ละพื้นที่ในเขตรับผิดชอบของอำเภอสันกำแพง ซึ่งได้รับความร่วมมือในการประสาน โดยมีฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และภาคีเครือข่ายสุขภาพ ทั้งในอำเภอสันกำแพง ได้มีการขับเคลื่อน จัดตั้งชมรมแม่และเด็ก โรงเรียนพ่อแม่ เป็นต้น ในด้านการส่งเสริมพัฒนาการ ทางอำเภอสันกำแพงได้นำร่องศูนย์เด็กเล็ก ที่มีการประเมินพัฒนาการเด็กเล็ก โดยใช้คู่มือ DSPM ในการประเมินพัฒนาการเด็ก จำนวน 5 แห่ง ได้แก่ 1. โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง 2. ศูนย์เด็กเล็กเทศบาลตำบลห้วยทราย 3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลสันกำแพง 4. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าเปา 5. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ปูคา ได้ดำเนินการประเมินพัฒนาการเด็กตามช่วงวัย โดยใช้คู่มือ DSPM โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ประเมินเด็กทั้งหมดจำนวน 291 ราย พบว่ามีพัฒนาการสมวัย พร้อมทั้งให้คำแนะนำคุณครู พี่เลี้ยง ในกรณีที่พบว่าเด็กมีพัฒนาการสงสัยล่าช้า ให้ประสานกับรพ.สต.ใกล้บ้าน เพื่อส่งให้กับทางโรงพยาบาลต่อไป ในกลุ่มผู้สูงอายุ ได้มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น และการดูแลหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอด และนำศิลปวัฒนธรรมมาสอนเด็กเล็ก เช่น การทำของเล่นจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อนำมาเสริมสร้างพัฒนาการเด็กในด้านต่างๆ ให้เด็กมีพัฒนาการสมวัย โดยมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในทุกพื้นที่สืบไป